ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตก เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร
ไทยสำนักงานสมุทรสงครามเราเนี่ยก็ได้ร่วมสนับสนุนการท่องเที่ยวนี้ก็ได้ สิ่งอวอร์ดในเรื่องของกิจกรรมท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้และก็วิถีอินทรีย์ในพื้นที่ของเราด้วยนะคะก็คุณสมบัติของมะม่วงหาวมะนาวโห่ทุกท่านก็ได้ทราบจากทั้งสองท่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่ามีคุณสมบัติสุขภาพของเราอย่างไรนะคะกิจกรรมที่เขาสามารถผลิตและก็แปรรูปซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของ Zero Waste ได้ด้วยเพราะว่าทุกสิ่ง ตั้งแต่รากจนถึงใบ ผลต่างๆนะคะก็สามารถนำมาแปรรูปได้หมด นะคะไม่ว่าจะผลสุกนำมาทำเป็นแยมแล้วก็เปลือกของที่หลังจากทำเป็นแยมแล้วเนี่ยทำเป็นผ้ามัดย้อมเป็นสีของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะแล้วก็ใบของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเราสามารถนำมาผลิตเป็นชาได้ด้วยนะคะก็เราสามารถนำทุกสิ่งทุกอย่างของมะนาวโห่เนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อสุขภาพของทุกท่านได้นะคะแล้วก็ ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ถือว่ากิจกรรมแห่งนี้เป็นกิจกรรมที่สุขภาพดีหนึ่งในในกิจกรรมเพื่อสุขภาพดีมาเที่ยวแล้วมีสุขภาพดีที่สมุทรสงครามนะคะเราก็จะร่วมโครงการกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย อย่างเช่นเมื่อเช้านี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้เราได้แจกคูปองให้กับทุกท่านไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถนำคูปองเนี่ยมาใช้ ในเรื่องของการซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปก็ได้หรือจะเป็นคาเฟ่ก็ได้ในแห่งนี้นะคะทุกท่านสามารถใช้ได้มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะที่เราแจกไปเมื่อเมื่อเช้านี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เราทำร่วม โครงการส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวของเราด้วยนะคะก็ คิดว่าวันนี้ทุกท่านน่าจะได้ประสบการณ์ในเรื่องของการทำผ้ามัดย้อมการทำแยมซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์ในเรื่องของ สุขภาพดีที่สมุทรสงครามด้วยค่ะตามโครงการ ความสุขดีๆที่สมุทรสงครามค่ะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป